โดยภายหลังจากที่ชาวท้องถิ่นได้ลงทะเบียนแล้ว ได้เข้าสู่ห้องปฏิบัติธรรม ซึ่งได้นั่งล้อมวง โดยกัลยาณมิตรทิพย์ศิริน และกัลยาณมิตรสราวิน อินทกนก ได้เชิญชวนทุกท่านให้แนะนำตัว ทั้งยังได้พูดถึงความดีที่ได้ทำในอาทิตย์ที่ผ่านมา หรือสิ่งที่ตนเองรู้สึกขอบคุณ จากนั้นกัลยาณมิตรสราวิน อินทกนก ได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรม ทำใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายร่วมกัน ก่อนที่จะได้เชิญกัลยาณมิตรทัน เลถิ ลูกพระธรรม วัดพระธรรมกายจอร์เจีย มาแบ่งปันข้อคิดธรรมะ เกี่ยวกับเรื่องโลกธรรม 8 ประการ แก่ผู้มาร่วมกิจกรรมนั่งสมาธิในวันนี้ ซึ่งโลกธรรม 8 ประการคือ ลาภ เสื่อมลาภ ยศ ความเสื่อมยศ นินทา สรรเสริญ สุข และทุกข์ โดยชาวท้องถิ่นทุกท่านต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ และสำหรับวันนี้มีชาวท้องถิ่นมาร่วมกิจกรรมฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกายจอร์เจีย จำนวน 33 ท่าน โดยทุกท่านได้ร่วมกันเป็นอาสาสมัครในการช่วยเก็บงาน เพื่อสืบสานวัฒนธรรมคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ด้วยความปลื้มปิติกันทุกท่านค่ะ
กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวของบุญ News ในทุกช่องทางค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้อัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนา ทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ